ฤทัย
กำเนิดว่าโอรสสวยสดผ่องสีนามว่าชาลี ผู้งามผ่องใส อยู่มาไม่นานก็นับประมาณเท่าไรมัดสี จึงได้ประคอดบทอีกครั
เป็น
ง
คนที่สองรองจากชาลีกำเนิดบุตรี ชื่อว่าแก้วกันหา เป็นที่รักใคร่ของพระ บิดาเจ้าพ่อเจ้าย่า แสนยินด
จะกล่าวถึงเรื่องเมืองกลิงคราชให้แสนอนาถบ้านเมืองเหล่านี้อดอยากปากแห้งกภัยแล้งลาวีฝนฟ้าไม่มีจะตกลงมา
ี ฝ่ายเจ้าเมืองกริง หราชจึงให้อำมาตย์ ทั้งแปดลีนา ไปขอช้างพายปัจจัย ยนาต่อองค์พระราชาพระเวสสันดร อำมาตย์ รับคำตามพระบัญชา และเดินมุ่งหน้า อุราเร่งร้อน ก็ถึงสีพี สุรีร้อนร้อนได้พักนอนกันเสียก่อนหนึ่งคืน
ตกถึงตอนเวสสันดรให้ทานพามแปดนานพากันลุกขึ้นวันนี้หรือนอโอพอควันยืนเวสสันดรผู้ชื่น ในทางทา
พอ
น
ทอดช้างตั้งใจมายกมือวันทาสรรเสริญประสานพระเวทก็ให้ ช้างไปเป็นทาน จึงได้เกิดการโกลาหลวุ่นวาย ทั้งเหล่าผู้คนชาวคนประเมืองต่างแค้นเคืองพากันขับไล่ ชวนกันไปเฝ้าเจ้ากรุงสนชัย คืนปล่อยเอาไว้ เดี๋ยวภัยจะมี ประหารชีวิตภายใน7 วันคืนปล่อยไว้นานบ้านเมืองเรานี้ก็จากวอดวายทั่วในสีพีขอ พระองค์นี้ประหารเร็วไว ฝ่ายเจ้าเมืองนครศรี ว่าหลงชีตัดใจและจึงกล่าวขอโทษโปรดอภัย พระจะให้โรไปจากวังทรงมีบัญชา บเวสสันดรลูกเอ๋ยแนมร้อนจะขับคืนหลังความผิดร้ายแรงแสดงเวียงวัง โลกเอ๋ยอาชัง ในพระบิดา
เมื่อ องค์พระเวสสันดร
จ้า
ได้ประทานพญาช้างปัจจยนาเขตให้กับพราหมณ์ทั้ง8ไป
สาธุ
จึงทำให้ชาวเมืองเนี่ยเกิดความไม่พอใจ
จ้า
พากันมาฟ้องกับเจ้ากรุงสัญชัยให้ขับไล่ให้ประหารชีวิตพระเจ้าเวสสันดร
ครับ ใครว่างๆเอาน้ำร้อนมาให้สักแก้วพี่โยม
โอ้
ยิ่งลองยิ่งดังแล้วอะ
ครับ
ใครว่างๆขอน้ำร้อนสักแก้วนะโยมเนาะ ก็จึงได้ขับไล่ ชาวเมืองนั้น ไม่พอใจพระเจ้าเวสสันดรที่ยกช้างปัจจยนาคีและชาวเมืองอื่นไป
ครับ
ก็พากันมาเข้าเฝ้าพระองค์สนชัยบอกว่าให้เนรเทศพระเจ้าเวสสันดรออกจากเวียงวัง
ครับ
ทีนี้พระเจ้ากรุงสนชัยก็เป็นพ่อ ถามโยมจริงๆก็ ถ้าใครให้เราฆ่าลูกตัวเองนะโยมฆ่าได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ไม่มีใครที่จะฆ่าลูกตัวเองได้
ครับ
พระเจ้ากรุงสนชัยก็จึงได้พลิกโทษตายหลายเป็นโทษเป็น
อ๋อ
ช่วยพระเจ้าเวสสันดรในกระครั้งนั้น
ช่วยลูก
ก็จึงปรับพาชนียกรรมไร่พระเจ้าเวสสันดรออกจากเวียงวังที่นั่งนอน
ครับ
พระเจ้าเวสสันดรก็ทรงรู้ดีว่าความผิดครั้งนี้ร้ายแรงหนักหนา
ครับ
จึงไปบอกกับแม่มัทรีว่าพี่นี้จะต้องขอลาขอเจ้าแก้วตาจงรักษาตัว มัทรีบอกว่าตัวน้องต้องตายถ้าหากน้องไร้ซึ่งกระหม่อมหัว ลำบากเพียงไรขอติดตามตัวไปอยู่กับพระได้เพียงลำพัง อีกทั้งกันหาเชษฐาชาลีทั้งสองคนนี้มัทรีไม่ขอห่าง ถึงจะยากไร เพียงวายชีวังขอตั้งใจหวังเสด็จติดตามพระเจ้าพี่ไป
ครับ
พออรุณรุ่งพุ่งรัศมีกษัตริย์ทั้งสี่ก็จึงได้เข้ามากราบทูลลาพระเจ้ากรุงสนชัยในขณะครั้งนั้น
ครับ
พระเจ้ากรุงสนชัยไม่หันกลับมาตัดกับพระเจ้าเวสสันดรเพียงสักคำเดียว
ครับ
หันไปกลับไปตัดกับพระแม่มัทรีแม่ศรีสะใภ้
ตัดว่ายังไง
ว่ามัสสีเอ๋ยเจ้าจะไปกับพระเจ้าเวสสันดรในป่าเขาลำนองไพรสิงสาราสัตว์อันดุร้าย ลำบากบางบนไม่ต้องไปหรอก ขนาดพระเจ้าเวสสันดรเป็นพระโอรสของพระองค์เสด็จพ่อแท้ๆเสด็จพ่อยังไม่ให้พระเจ้าเวสสันดรออกจากพระนครศรีพีไปได้
คงเป็นอย่างนั้น ครับ
หม่อมฉันเป็นเพียงแค่ศรีสะใภ้หลวง
ครับ
ถ้าหากทำผิดประเพณีไม่ประหารชีวิตเจ้าหม่อมฉันหรือไม่คะ
ครับ
พระองค์สัญชัยก็ไม่รู้จะพูดยังไง ในเมื่อขอแม่ศรีสะใภ้ไม่ได้ก็จึงไปขอพระหลานหลวง ว่ากันหาชาลีนี่ยังเป็นเด็กน้อยไม่ต้องมาไปหรอกมัสสีเอ้ย
โอ้
แม่มัสสีก็จึงได้บอกว่าไม่ได้ ถ้าหากว่าเกล้าหม่อมฉันจะไปด้วยกับพระเจ้าเวสสันดร
ครับ
พระหลานหลวงกันหาชาลีหม่อมฉันก็จะขอเอาเสด็จติดตามไปด้วยเพคะ
ต้องติดไปด้วย
บัดนั้นพระเจ้าองค์สนชัยก็ไม่มีคำห้ามมัสสีได้ ก็จึงได้พระราชทานอัศวรามามรกตเตรียมราชรถหลวงแลกมาได้หน่อย
ครับ
มา ได้หน่อยก็พบกับพานยาจกเข็นใจก็จึงได้ขออัศวรามามรกตไป
ขอราชรถอีก
ร้อนถึงไปเทพเทวดาก็จึงได้แปลงกายมาเป็นระมั่งทองมารองแอบแปะคานเอาไว้
ครับ
เล่นมาได้หน่อยยาจกเห็นใจไม่มีบุญ
ครับ
มันไม่เห็น ระมั่งทองรากเวียนมา มันก็นึกอยากจะได้ ราชรถ
คิดว่าเป็นของวิเศษ
นึกว่าเป็นของวิเศษก็จึงได้ ขอทานพระเจ้าเวสสันดร
ครับ
พระเจ้าเวสสันดรก็จึงได้เปลื้องปลดราชรถให้ บัดนั้นกษัตรีกษัตรา เดินทางมาคนโน้นก็ขอพระบาทคนนี้ก็ขอเครื่องราชบรรณาการ
ขอทุกอย่าง
สละเสร็จถึง7 หน
ครับ
สละทุกสิ้นอย่างเลย
ครับ
บัดนั้นกษัตรีกษัตราก็จึงเดินด้วยพระบาทเปล่าเข้าป่าหิมพานต์ในกาลครั้งนั้น
ครับ
ตรงนี้เขามีแหล่เทียบเนื้อ อยู่แหล่หนึ่ง
ครับ
เขาเรียกว่าแหล่สี
ครับ
ขันจะข้ามไปก็ญาติโยมก็ ชอบฟังกันทุกปี
ครับ
แกงเป็น เป็นเสียง กษัตริย์ตาออกจากพารา ก็เดิน ลง เอ้ย พระเวสสันดรสุริยวงศ์เท้าเจอโอมโอม พ่อชาลีชมดัง แก้วกันระยาอุ้ม แก้วปานา กุมารี ตามเสด็จมาพระสามีเดินจรรี มันในภัย ที่พากร อ่อนรำมาก็เย็นเย็นเย็นระเย็นเย็นระยะ รงไรไรท่านนี้น้อยนะบอยกินไม้ร้องรำที่ไรอยู่ บนยอดยางสี่กษัตริย์เนื้อสดับเสียง สนอง นวสังเนียงชนีนางหวนไทยให้ระฆังที่ถึงสุรางที่เคยเรียนพอ ในแจวแจว ว่าแววเสียงสนองสำเนียง ชนีนาง ชนีวอนร้องเรียกผัวว่า ผัวโวยทำไมไม่โหยให้เมียชื่นใจ เล่าริงคางเล่าบางริงลมบางก็รอยกลิ้งกลมตามลมประพายจากตะปู ตะเกียกตะไคร้ ละมองหา ละเห็นลอยเมื่อเราทั้งเต่ง มาเดินไปไม่เห็นจะมีใครก็จะมาติดตามต้อยเป็นเวรมาซ้ำเป็นกรรมมาคอยซับให้เลื่อนลอยออกจากภาลา กันหาเห็นนาง ก็มานอนอุ้มลูกอ่อน แอบอุราเปรียบเหมือนบิดอน และมารดาอุ้มแก้วกัน พอชาลีที่พากรละอ่อนระอับ เย็นเย็นเย็นเรียนเย็นระยะ รงไรไรสี่กษัตริย์ตา ก็พระใคร เข้าสู่พงไพร พนาง นอน เออ บัดนั้นกษัตริย์กษัตริย์ตาก็จึงได้เดินมาถึงเมืองเจตราช
ครับ
มาพบกับพระเจ้าเจตราชพระเจ้าเจตราชก็จึงได้เชื้อเชิญพระเจ้าเวสสันดรเข้าไปในประตูวัง
ก็เป็นเพื่อนเกอกัน ครับ
หมายจะแบ่งเมืองให้ครึ่งหนึ่ง
โอจะแบ่งเมืองให้เจ้าเวสสันดรครึ่งหนึ่ง
พระเจ้าเวสสันดรก็เป็นเพื่อนที่ดีก็ไม่รับเอาไว้
ครับ
เกรงว่าเสด็จพ่อก็จะเกิด ขุ่นข้องหมองใจ
ครับ
เดี๋ยวชาวเมืองสีพีจะหาว่าเรามาซ่องสุมกำลังพลจะไปตีเมืองคืน
ครับ
ก็ขอพักแรมเพียงหนึ่งราตรีเพียงเท่านั้น
อ๋อขอพักเพียงหนึ่งราตรี
เมื่อตะวันรุ่งแจ้งแสงทองแล้วพระเจ้าเวสสันดรก็จึงได้ขอลาพระเจ้าเจตราช
ครับ
โอมาแล้วน้ำร้อนสาธุ ทำไมอย่างนั้นท่านแย่แน่แน่เลย
ตายแน่ๆเลย
พระเจ้าเจตราชก็จึงได้แต่งตั้งจาพานเจตบุตรมฤครุตพานภายให้เฝ้าประตูป่าชั้นนอก
ครับ
และไหว้วานอจุตฤษีดูแลด้วยช่วยกันในประตูป่าชั้นใน
ครับ
บัดนั้นกษัตรีกษัตริย์ก็จึงเดินเยื้องย่างสู่เขาคีรียวงกตระยะทาง700 โยชน์
โอ้
ในตำราท่านได้กล่าวเขาไว้1 โยชน์เท่ากับ16 กิโล
ครับ
700 โยชน์เนี่ยเป็นหมื่นๆกิโลนะหลวงพี่
เดินนะ
โอ้เดินวันเดียวได้ถึงเขาวงกตเลย
เดินด้วยเท้าเปล่า
เพราะว่ามีพระวิษณุกรรมมาย่นย่อระยะหนทางให้
ครับ
เมื่อถึงเขาวงกตแล้วพระวิษณุกรรมก็บันดาลศาลาคือสองหลัง
ครับ
หลังหนึ่งบันดาลให้กับ แม่มัทรีชาลีกันหา
ครับ
อีกหลังหนึ่งบันดาลให้พระเจ้าเวสสันดรบำเพ็ญพจน์พรหมจรรย์
สองหลังด้วยกัน
พร้อมเครื่องหนังบรรพชาเป็นดาพจดาปัสสินีกันหาชาลีก็เป็นดาพจดาปัสสินีน้อย
ครับ
ทั้งสี่กษัตริย์ก็จึงได้บำเพ็ญเพียรภาวนาในวังเวิงเขาคีรียวงกต
ครับ
วีระยะเวลาถึง7 เดือนผ่านไป
ผ่านไปแล้ว7 เดือน
7 เดือนผ่านไปไวมันโกหกไม่ใช่เรื่องตลกแต่เป็นเรื่องจริงที่อิงนิยายปู่ย่าตายายได้กล่าวขานนานกันมา
โอ้เป็นอย่างนั้น
ทีนี้ก็จะย้อนกล่าวถึงท้าวชราตาชูชก
เดี๋ยวพอเราว่ากันชูชกเสร็จเดี๋ยวมีนักแสดงออกมา
จะมีนักแสดงออกมาเนี่ย
ครับ
จะแสดงตั้งแต่ตัวอะไรไป
ก็เดี๋ยวเราว่าชูชกเสร็จเดี๋ยวมัดซีออกเลย
พอชูชกปุ๊บมัดสีก็ ออกมาเลย
ครับ
โอ้
เพราะว่าเดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงพี่ธนวัฒน์เนี่ยจะต้องไปแสดงธรรมต่อที่สุพรรณ
วันนี้ ครับ จังหวัดสุพรรณบุรี
บุรี
จะ มีเสียง
ญาติโยมสงสัยไหมแน่ว่าป้ายไวนิลวัดอีกองค์นึงจะผอมๆอ่ะ ไม่ได้กินนะแต่ว่าองค์ที่นิมนต์ไว้เนี่ยเขาบอกว่าเขากลัว
อ๋อ
เพราะเขาไม่กล้ามา
ไม่กล้ามา
ครับแต่ว่าเรายังมีหน้าที่ทำโปรดญาติโยม
ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ถ้าเป็นโควิดตายนะ
ครับ
อย่างน้อยๆก็ วัดไหนก็เผาให้ฟรีแล้วกัน
เผาฟรีอยู่แล้ว
ตอนนี้โควิดก็เราก็ระวังไว้
ครับ
แต่ก็ถ้าเป็นแล้วก็รักษา
ครับ
ก็มีสิทธิ์ที่จะหาย
ครับผม
เอาละ จะกล่าวถึงกันชูชก
ครับ
ชูชกนี่เกิดในตระกูลยัญญบุตรพุทธชง
เป็นยังไง
เกิดมาใน7 วันไฟก็ไหม้บ้านพ่อก็ตาย
ครับ
แม่ก็ตาย
ตาย
ลุงกับป้าก็เลยเอาชูชกไปเลี้ยง
ครับ
ลุงกับป้าก็ตาย
ตายอีก
ไปให้พี่ป้าน้าอาโยมเอ้ยญาติพี่น้อง
ครับ
เรียกว่าตายกเหล่ายกโคตร
ตายยกโคตร
ก็จึงได้เอาชูชกไว้ที่ทางสามแพร่ง
โอ้เอามาทิ้งไว้ทางสามแพร่ง
คนโน้นผ่านไปคนนี้ผ่านมาเอาข้าวต้มมาหยอดเอาขนมมาหยอดชูชกก็จึงได้รอดตาย
ครับ
ยึดอาชีพขอทาน
โอ้
เอาอย่างนี้หลวงพี่
ครับ
ก่อนที่ผมจะลาโยมกลับเนี่ย
ครับ
ผมก็ไม่อยากมาเทศเฉยๆหรอก
ครับ
ผมก็อยากจะหาเงินให้วัดสักรอบหนึ่ง
เอาได้เลยครับ
เอาอย่างนี้พ่อกรรมการใช่ไหมครับ เดี๋ยวแจกไม้เลยแจกไม้ขอทานสักรอบหนึ่ง
โอ้
เขาบอกถ้าเกิดใครทำบุญในการชูชกเนี่ยนะ
ครับ
จะไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร
ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์อาตมาภาพไม่ได้เอาไป
ไม่ได้เอาไปไหน
แต่จะถวายหลวงพ่อ ท่านเจ้าคณะอำเภอที่วัดนี้
ครับ ครับ
ทำบุญกับหลวงพ่อด้วย
ชูชกเนี่ยเป็นขอทานที่พิเศษอย่างหนึ่งครับ
เป็นขอทานที่พิเศษยังไง
เป็นขอทานที่มีความร่ำรวย ไปเดินทางขอทานไปทั่วเนี่ยจนเงินทองเนี่ยมากมาย
ครับ
นี่แหละโยมเขาบอกว่าใครทำบุญการชูชกเนี่ย
ครับ
ก็จะมีทรัพย์สินสมบัติเหมือนกับชูชก
อ๋อ
นะเรานำปัจจัยของเราเนี่ยปัจจัยทางกาย
ครับ
ปัจจัยภายนอกมาฝากเป็นทรัพย์ภายในไว้ให้กับพระศาสนาของเรา
ถูกต้อง
ในวันนี้ก็เดี๋ยวให้คณะกรรมการแจกไม้
พ่อกรรมการแจกสักรอบหนึ่งนะโยมเนาะ
ครับเดี๋ยวให้หลวงพ่อผู้ใหญ่แจก
เดี๋ยวทำบุญในเราชูชกก่อนเดี๋ยวนักแสดงมาเดี๋ยวทำบุญกับนักแสดงใหม่
ครับ
อย่างนั้นแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวจะ ว่าเป็นกรอนขอทานให้ฟังสักกรอนหนึ่ง
ครับ
เอาเป็นกรอนเพราะๆก่อนยอดนักเพราะๆสักก่อน
ครับ
จาก ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้าไป ที่คนมองม พระถิ่นมา ไกลขอพึ่งชายคาได้อาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา ค่ำคืนนี้ที่ไร ที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยค้าง ต่างๆฉันก็จะลา สงสารสาริกา ที่มา รวนคำคำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสาริกา เวลานี้ไรรัง นอน ไม่ได้นอนเตียงกอดชายคาเคียง มังอ่อนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนพี่ก็จะจรจากลา ต้องพบพิน บอยบินด้วยใจอาวร หาที่พักผ่อน ไปก่อนเถิดตา แล้วขาดที่ไม้ ขาดต้นไม้ ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา อีสา ริกา พัก นอน เมื่อชูชกหาเงินทองได้100 กาบนะก็จึงได้เอาเงินทองไปฝากไว้กับสกุลเกิดเพื่อนเก่า
ครับ
ชื่อว่าพินทุกับตามณีรัตน์เมื่อชูชกฝากเงินทองแล้วก็ลงบ้านมุ่งหน้า ขอทานไปทั่วมุ่งหน้าทำงานในกิจการส่วนตัวกลัวเกิดจะมั่วก็จึงได้กลับมาทวงเงินทวงทอง
ครับ
เมื่อกลับมาทวงเงินทวงทองสามีภรรยาไม่มีเงินทองก็จะคืนให้ ก็จึงได้ยกเอาอมิตดามาให้ผู้ชกเป็นเมีย เมื่อชูชกได้อมิตดาเป็นเมีย ก็จึงได้พากันไปที่หมู่บ้านบุญวิทย์อมิตดาเรือนสามน้ำสี่ประเพณีนิยมดีเกินไปสาวเกินไปสวยเกินไป ก็เกิดความอิจฉาในพระมณีพระมนาในแถวหมู่บ้านนั้น
ครับ
พากันมาตบตีอมิตดาจนปี้ผลก็จึงมาบอกผัวตนว่าตัวนั้นจะตาย ต่อไปนี้อมิตดาจะไม่ทำแล้ว ข้าวจะไม่ตำน้ำจะไม่ตักผักจะไม่หาผ้าก็จะไม่ซัก ชูชกตอนแรกชูชกก็จะทำเอง
ครับ
แต่อมิตดาบอกว่า ประเพณีแถวบ้านอมิตดานะไม่เคยสั่งเคยสอนให้ผัวนะรับใช้เมีย
โอ้ไม่มีหรอก
ทีนี้เทวดาก็สิงหนดลใจ
ครับ
ให้อมิตดานึกถึงกันหาชาลีที่เขาคีรีวงกต
โอ
อมิต้ดาก็จึงได้ชูชกบังคับชูชกเนี่ยไปหาอมิตดา
ไปหาเจ้าเวสสันดร
ไปหาชาลี
เพื่อที่จะไปขอลูก
มาเป็นทาสรับใช้
ครับ
ชูชกก่อนแรกก็จะไม่ไปหรอกโยมเอ้ยไอ้ความว่ารักอมิตดา
โอ้ทั้งรักทั้งหลง
อมิตดาบอกว่าถ้าเกิดไม่ไปขอจะมีผัวใหม่
นั่น
ชูชกก็จึงได้ยอม
ครับ
เดินทางไปเขาคีรีวงกตไปขอกันหาชาลี
ครับ
เดินทางมาประพบกับเจตบุตร
ครับ
เจตบุตรหมาย เงื้อหน้าไม้จะยิงเข้าชราตาชูชกได้ตาย
ครับ
ชูชกก็กล่าวตู่ว่าตัวเองนั้นเป็นราชทูตหลวง
ครับ
นำพระราชสารมาหลงเชื่อ เลี้ยงดูปูเสือชูชกหลับนอนกับเจตบุตรหนึ่งคืน
ครับ
พอรุ่งแจ้งแสงทองก็ชี้แนะแนวมันคาให้ชูชกไปเดินไป บอกกับชูชกบอกว่าท่านเดินไปอีกหน่อยจะเจอกับพระอาสมจุตฤษี ชูชกก็เข้าไปหมอบกราบพระจุตฤษีไปหมอบกราบสามที
ครับ
แล้วก็บอกว่าจุตฤษีบอกว่าตัวเองนะเป็นนักธรรมนักเทศนา
ครับ
จะมาสนทนาธรรมกับพระเจ้าเวสสันดร
ครับ
แต่อจุตฤษีนะท่านไม่เชื่อหรอก
โอ้ไม่เชื่อหรอก
แต่ที่ท่านให้ชูชกเข้าไปเนี่ยเพราะว่ายังไม่อยากขัดขวาง
พระโพธิญาณขององค์พระเวสสันดร
ใช่ไม่อยากขัดขวางทาง
ครับ ครับ
ก็จึงได้ให้ชูชกหลับนอนในแนะแนว
ครับ
เห็นช่อฟ้า อยู่ระริระริบสองตะแกก็ไม่กระพริบเพ่งเร่งแวบหมายว่านอนก็เลยเสนอ พระอาสม พระชีก็มีมโนรมพิรม รำพึงการว่าป่าชนีนาที่ไม่รู้ดังจูใจของกุณีเจ จง พระนงนางนาฏพระมาสีคงจะจรรีกลับมาที่จากหาพระราพล เข้ามาสู่ บรมสถาน คำโบราณนี้ได้กล่าวว่า ชาชาจะได้พาสองเร่งงามด่วนได้สามพระมาพลิกแพงมา ข้าโม ว่าสตินี่เป็นเกราะแก่งกรีกระแส กุศล มีมัจฉริยะมืดมนคือตัวมาร ยามสามีนี่จะทำทานมักทำร้ายด้วยแยกคายก็คอนจริงให้เสียซึ่งศรัทธาคน ไอ ตัวกูผู้จนจนจนก็จะปาศจากระควาน้ำเหลวสวี รอวันลงพงนี้ก่อนสินะให้พระนางพระอีกร่างโลกรักเข้าโจพระโดดง ให้เหลือแต่องค์พระบรมเวสสันดร ว่าแล้วเข้าชราตาชูชก ก็ปีนขึ้นเหนือกกไม้ ขึ้นสู่ชะง่อนผา มัทสีเมื่อกลับมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย เมื่อสวดทรงพระวรกาย กันหาชาลีเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย มัทสีก็จึงได้ปลอบประโลมลูกรักชาลีและกันหาให้หลับ พอ ชาลีกันหาหลับนอนค่ำคืนนั้น มัทสีจึงเผลอม้อยพลับ หลับตามกันหาชาลีไป
ครับ
ทีนี้จะกล่าวถึง ในพระอาสม
ครับ
มีเพียงพระเจ้าแม่มัทสี กับกันหาชาลีลูกรักทั้งสอง ฉากนี้ ขอเชิญผู้ชมนั้นพบกับ นักแสดงศิลปิน มาตรฐานลิเกไทยแห่งเมืองตะพานหิน ทีมงานคณะ
ชัชวาลก้องฟ้ารุ่งโรจน์
เชิญพบกันได้ณโอกาสบัดนี้ขอปรบมือต้อนรับนักแสดงเลยจ้า
สวัสดีเจ้าภาพกราบทุกผู้ นางเอกหงชมพู มาพบ10 นิ้ว น้อยๆค่อยๆน้อมนบ ด้วยใจเคารพ ทั้งหลาย วันนี้ มาด้วยมาช่วยแสดง รับบทตำแหน่ง วันนี้ หาท่านสั่ง เป็นนางมัทรี ดอย ใต้ฟ้า สาง นางกษัตริย์ ธรรมชาติสัมผัส หา คน ดูแลสมเด็จ พระเวสสันดรห่วงหา อาวรณ์หวั่นไหว เฝ้า ดูแล แม่รักลูกไม่ให้เจ้าทุกข์เจ้าท้อ ไม่อยู่กลางไทยอยู่ใกล้ พ่อ มารวมกันกองอยู่กับ